รวยไวเมื่อใช้ WorldPlant เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย WorldPlant ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้มาอยู่ที่บ้านหนองป่าหมากครับตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขามีความภาคภูมิใจนำเสนอมาก เพราะเขานั้นบอกกับผมว่าไม่รู้จักทุเรียนมาก่อนเลยการปลูกทุเรียนแต่เขาต้องมารับครับมรดกนะครับที่เรียกกันว่าสวนทุเรียน อายุ สี่สิบ ปีมีจำนวนถึง เก้า ต้นอายุ สิบ ปีมีจำนวนถึง สิบเก้า ต้น แล้วเขารับมาครับเขาก็เห็นว่าโอ้โห ต้นทุเรียนอะไรกัน ใบเหลืองออกล่า ต้นโทรมนะครับคนที่ทำมาก่อนหน้านั้นก่อนปี หกห้า ทำมาที่เรียกกันว่าเอาแต่ลูกเอาแต่ผลไม่บำรุงดูแลรักษา เขาก็เห็นว่าในปี หกห้า นั้นครับ เก็บผลผลิตได้แค่ สาม ตันพอเขามาบำรุงดูแลอย่างดีครับในปี หกหก เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้า ตันปีนี้ครับอัศจรรย์ใจเหลือเกิน ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์บำรุงดูแลรักษาเขาบอกว่าปีนี้ดูแล้วไอ้ต้น สี่สิบ ปีต้นเดียวเนี่ยครับฟาดไป สองร้อยห้าสิบ ลูกต่อต้นโอ้โหตื่นเต้นเหลือเกินว่าปีนี้นับแล้วคำนวณแล้วสิบล้านเห็นเห็นจากการใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันครับกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่คือเจ้าของสวนใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ครับผม
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ครับผม
ผมขออนุญาต ให้เจ้าของสวนแนะนำแนะนำตัวก่อนครับ
ครับผมนิติกรพันธ์มุกดานะครับอยู่ที่ บ้านหนองปลาหมากตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนี่เองครับ
ครับ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ WorldPlant เรามาโดยตลอดครับ
โอ้โห
และนี่คือโค้ชคนสำคัญของผมเลยนะครับ
ครับผม
นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แล้วก็นี่คือโค้ชคนที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับผลิตภัณฑ์และให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับสวนเรานะครับให้คำปรึกษาที่ดีมากต้องขอบคุณต้องขอบคุณ
ประสบความสำเร็จ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
มากๆครับ
นี่แสดงความตื่นเต้นตั้งแต่ต้น โค้ชช่วยแนะนำหน่อยเถอะครับว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรามาทำหน้าที่อะไรในวันนี้ครับ
ก็ยอมรับนะครับว่า อ่าพี่เล็กเนี่ยเขาฝากความสำเร็จไว้กับผมใช่ไหมแต่บางครั้งมันก็ยังห้าสิบห้าสิบเนาะ
ครับ ครับ
ก็คือเราก็ฝากแนวทางว่าให้ลองใช้แล้วแล้วดูความแตกต่าง ระหว่างทำใบตอนเข้ามาน่ะพี่เล็กปรึกษาคือใบไม่สวย
ผมขอโทษนิดนึงตอนเข้ามานั้นเราเข้ามาปีไหนมาเจอพี่เล็กครับ
ปีหกห้า
ปีที่แล้วนะปีหกห้านะ
หกห้าปีก่อนปี
อ๋อปีหกห้านะครับ
ปี
ก่อน
ปีก่อน
ได้ห้าตันห้าตันนะ
ครับ
ครับปีก่อนนู่น
ปีก่อนหกห้าใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
เริ่มบำรุงมาเลย
บำรุงมาเลย
โอ้
เข้ามาชึ่งครึ่งครึ่งทางเนาะ
ตอนนั้นบั้นปลายแล้วประมาณเดือนกันยาครับกันยาของปีหกห้า
ครับ
โอเค
ช่วงกำลังจะเริ่มทำดอกแล้วครับ
ครับ
อืม
นั้นก็เรียบเรียงได้ว่า ท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เข้ามาตั้งแต่ปี หกห้า มาดูแลพี่เล็กพี่เล็กครับช่วยเล่าหน่อยครับ เมื่อกี้ตอนเกริ่นไว้ตอนต้นที่ผมเกริ่นไว้ก็คือว่าพี่เล็กไม่รู้จักการบำรุงดูแลรักษาต้นทุเรียนเลยแล้วมาได้รับมรดกตกทอดมามันเป็นยังไงพี่เล็กเล่าให้เพื่อนพ้องฟังด้วยครับ
ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับว่าเดิมทีไม่ได้เป็นเกษตรกรนะครับไม่รู้จักกับสิ่งเหล่านี้เลยรู้จักแค่กินกับทุเรียนเท่านั้นเองว่าทุเรียนพันธุ์อะไรอร่อยขนาดไหนเท่านั้นเองแต่พอเข้ามาปุ๊บนะครับก็ ก็ปรากฏว่ามือใหม่เลยครับแต่ด้วยความโชคดีได้รู้จักกับโค้ชโดยบังเอิญที่ร้านอาหารข้างทางธรรมดานี่เองครับพอตัวเองได้เข้ามาทำสวนปุ๊บเนี่ยก็เลยนึกถึงก็เลยโทรศัพท์ไปหาโค้ชขอให้โค้ชเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันหน่อยและช่วยแนะนำผมหน่อยเพราะว่าผมไม่รู้จักอะไรเลยกับทุเรียนไม่รู้วิธีการให้น้ำให้ปุ๋ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปุ๋ย
อืม
เอ็น พี เค คืออะไร
อ๋อ
ไม่รู้ว่าดินเนี่ยต้องการยังไงน้ำยังไงไม่เคยเพราะว่าตอนสมัยที่พ่ออยู่ พ่อที่ทำสวนทุเรียนเนี่ยผมไม่ได้มายุ่งด้วยผมทำอาชีพอื่นอยู่
ครับ
ครับก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ WorldPlant ที่โค้ชคนคมเนี่ยนะครับแนะนำผมผมก็ผูกใจใช้เฉพาะของ WorldPlant อย่างเดียวนะฮะไม่ใช้อย่างอื่นเลยเพราะว่าผมมีความไว้วางใจกับโค้ชนะครับว่าโค้ชต้องจริงใจกับผมเพราะว่าถ้าหากว่าของไม่ดีแล้วโค้ชมาแนะนำผมในทางที่ไม่ดีปล่อยทิ้งไปขว้างโค้ชก็จะเสียหายบริษัทก็จะเสียหายผลิตภัณฑ์ก็จากจะดีหรือไม่ดีก็กลายเป็นของไม่ดีเลยทันทีแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยก็ผูกใจเลยว่าผมจะใช้เฉพาะ
อืม ครับ
WorldPlant อย่างเดียว ไม่ยอมใช้อย่างอื่น
ครับ
และสิ่งครับ
เอาเป็นเป็นว่าเราเนี่ยมั่นใจละ
มั่นใจ
เจอปุ๊บมั่นใจปั๊บ
ครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีนะครับตอนนั้นน่ะตอนที่เราพอได้รับมรดกมาแล้วสวนมันเป็นอย่างไรครับ
อ๋อต้องบอกว่าอยู่ในสภาพบักโกรกครับ
โอ้โห
ขาดการดูแลนะครับขาดขาดการดูแลสภาพใบใบเล็กลีบครับ ทุเรียนหมอนทองเนี่ยใบเล็กพอๆกันกับพวงมณี ใบเล็กนิดเดียวครับเพราะว่าไม่ได้มีการสะสมอาหารใดๆเลยหลังจากการเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ใบมะกอก
อ๋อหมายความว่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ได้สะสมอะไร
ก่อนหน้านี้คือตอนสมัยที่พ่ออยู่เนี่ยสวนเนี่ยเป็นสวนที่ดีมาก
ครับ
แต่พ่อเสียชีวิตโดยกระทันหันเนี่ยครับก็ขาดการดูแลไป นะฮะช่วงที่ขาดการดูแลเนี่ยสภาพของของสวนเนี่ยคือไม่ได้รับการดูแลก็อยู่ในสภาพที่บักโกรกอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
นะฮะเรามาฟื้นฟูตอนที่ตอนที่เราเริ่มใช้ WorldPlant WorldPlant โดยที่เราไม่ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยครับ
ตอนนั้นที่เรามาใช้เนี่ยอัตราส่วนยังไงเพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยผมถามนิดนึงเถอะที่บอกว่าต้นทุเรียนเก่าแก่เนี่ยอายุมันสี่สิบปีจริงไหมครับ
สี่สิบปีครับ เพราะว่าแฟนผมเล่าให้ฟังว่าปลูกตั้งแต่เขายังไม่เกิดนะครับ
ที่ อ๋อเหรอฮะ
ครับแฟนผมสามสิบห้าเองครับ
อ๋อนี่
เขาโตมาเขาก็เห็นทุเรียนเป็นต้นแล้วฮะ
เป็นต้นอย่างนี้ไล่ไล่มาตามอายุเขาเลยถูกไหมครับ
ครับ ครับผมครับ
ก็หมายความว่าสี่สิบปีมีสิบปีก็มี
ครับผม
ก็แปลว่าความเก่าแก่ของมันเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเราคิดไหมว่าต้นทุเรียนมันอายุตั้งสี่สิบปีเนี่ย มันชราภาพหรือยัง
โดยอายุมันอยู่ได้เป็นร้อยปีนะฮะแต่ว่ามันจะร้อยหรือสองร้อยมันขึ้นอยู่กับการดูแล
อ๋อ
พอพอผมรู้จับใจความตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยผมก็มีความมั่นใจใน ในคำแนะนำของโค้ชที่บอกว่า WorldPlant ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ครับ
สารพัดที่โดยธรรมชาติก็ต้องบอกว่าดีแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่เชื่ออะไรง่ายๆแต่ผมมีเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งว่าถ้าโค้ชจะดูแลผมเนี่ยโค้ชจะต้องจริงใจกับผมไม่มีประโยชน์ที่โค้ชจะมาหลอกลวงผมถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ผมก็เลยไว้ใจแล้วก็ผมก็ใช้เฉพาะ WorldPlant อย่างเดียวให้กับทุเรียนอายุมากของผมเนี่ยโดยคำแนะนำที่บอกว่าใช้อัตราส่วนเท่านี้นะถังสองร้อยลิตรนะใช้ไคโตซานอยู่ที่สองฝานะใช้อะมิโนอยู่ที่สิบช้อนนะในช่วงสะสมอาหารช่วงของการทำดอกทำดอกอีกแบบหนึ่งนะช่วงของการเร่งผลผลิตอีกแบบหนึ่งตามคำแนะนำของของโค้ชที่ให้แนะนำไว้ก็ ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นในฤดูกาลแรกปีแรกที่ผมใช้ก็คือ เห็นความแตกต่างของใบครับเห็นความสดชื่นของต้นเกิดขึ้น
อืม
ผลผลิตเนี่ย ถามว่ามันเป็นน่าอัศจรรย์ไหมจากจากเดิมกับปีแรกที่ผมใช้ยังไม่น่าตื่นตาตื่นใจ
ครับ
เพราะว่ามันมีช่องว่างของมันแค่แค่ว่านิดเดียวเพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณตันสองตันเพราะเหตุผลก็คือผมมาตอนเดือนกันยา
อ๋อ
ไม่ได้สะสมอาหารไว้ก่อนหน้านี้
เรียกว่ามาเจอคู่หูช้าไป
ช้าไปแต่ก็มีความแตกต่างครับแต่ก็มีความแตกต่างในช่องว่างตันสองตันนี่เราเห็นแล้วแต่พอมาถึงปีนี้ครับหลังเก็บเกี่ยวปีหกหกเสร็จปุ๊บเนี่ยตัดเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ผมให้ดึงรากกระชากใบเลยผมให้แต่งกิ่งเลยผมให้สอยแขนงเสร็จปุ๊บทุกอย่างเสร็จปุ๊บ อีกวันหนึ่งมาผมดึงรากกระชากใบ แล้วผมใช้ WorldPlant ตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงที่ผลผลิตผมเห็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย
ครับ
นะฮะไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลย
อืม
พ่นทุกเจ็ดวันในช่วงของการเร่งลูกผมพ่นห้าวันครั้งหนึ่ง
อืม
และผมไม่กลัวด้วยนะครับกับการที่พ่น WorldPlant เพราะอะไร ผมเคยลื่นล้มครับ
อ้าว
ลื่นล้มแล้วผมเนี่ย ถึงขนาดนี้หน้าผมไปกระแทกกับ
เรียกว่าหน้าเป็นจอบเลยนะฮะ
เป็นจอบเลยฮะ
สับพื้นเลย
ไอ้ตรงนั้นมันมีมันมีอะมิโนไคโตซานที่ผมผสมมาอยู่แล้วผมไม่มีผลกระทบใดๆกับร่างกายผมเลย
โอ้โหที่ถึงหน้าจุ่มลงไปใน
ผมก็เลย
ในถังถังน้ำถังผสม
ไม่จำเป็นที่ผมต้องไปกลัวอะไรกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ผมเชื่อว่าไม่ได้สร้างปัญหาให้กับผม แต่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับพืช
อืม
แล้วผมเลยพ่นบ่อยมีบางคนบอกว่าโอ๊ยพ่นถึงขนาดนั้นไหวเหรออาทิตย์ละครั้ง
อืม
มันจะไหวเหรอผมนี่แหละฮะผมพ่นเอง
โอ้และตอนนั้นที่บอกว่าใบเหลืองออกล่าล่ะครับมันเป็นยังไงคำพูดเนี่ยครับ
ใบเหลืองออกล่าคือต้นนั้นนะฮะต้นฝั่งนู้นนะครับต้นนั้นนะมันมีอยู่ต้นหนึ่งที่ตั้งแต่สมัยพ่อทำอยู่ผมเห็น
ครับ
ใบมันจะเหลืองและก็เล็กและมันออกที่หลังเพื่อนครับแล้วลูกจะไม่สมบูรณ์
อ่า
แต่พอผมมาใช้ WorldPlant นะครับวันนี้ มันเท่ากันหมดเลยครับแล้วออกพร้อมกันกับเพื่อนผมสามารถใช้ WorldPlant เนี่ยแล้วทำให้ทุเรียนผมออกรุ่นเดียวกันหมดครับออกดอกรุ่นเดียวกันหมดแล้วผมตัดโดยที่มือตัดไม่ต้องมาเคาะครับขึ้นต้นรูดอย่างเดียวเลยครับเพราะมันดอกออกพร้อมกันหมดเลย
โอ้โห
รุ่นเดียวเลย
รุ่นเดียวหมดเลยฮะ
ทำดอกรุ่นเดียว
เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่เล็กมองแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่
มหัศจรรย์ครับ
เคล็ดลับครับเคล็ดลับ
ใช้คำนี้ใช้คำนี้ครับ
ใช้คำนี้พอตอนนี้ครับพอต้นใบสดชื่นแล้ว ตอนเป็นดอกอะผมเห็นเหมือนกับพี่เล็กไม่ไม่เอาดอกออกเลยลูกเต็มหนักหนาสาหัสเลยนะเนี่ย
มันเป็นความผิดพลาดของผม
ครับ
ที่ผมยังไม่ให้ใจกับเวิลด์แพลนท์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมยังมีความกลัวว่าถ้ารัดใบอ่อนในขณะที่ทุเรียนต้นลูกประมาณขนาดเท่ากระป๋องนมเนี่ย
ครับ
มันจะแย่งอาหารแล้วทำให้เนี่ยมันสลัดลูกทิ้งเพราะไปเลี้ยงใบผมก็เลยไม่กล้าที่จะแต่ง เพราะกลัวมันจะสลัดลูกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ยอมสลัดครับมันเลี้ยงทุกลูกครับ
อยู่แล้วอยู่เลย
อยู่แล้วอยู่เลยผมก็งงทำไมไม่สลัดลูกให้ผมใบอ่อนออกเต็มลูกก็ยังอยู่เฉยๆฮะ
อ๋อ
ผมก็เลยงง ซึ่งก่อนหน้านี้ โค้ชคมเคยบอกผมไปแล้วว่าเวิลด์แพลนท์เนี่ยทำให้ขั้วเหนียว
อืม
ผมก็ไม่เชื่อครับจนมาถึงปีนี้ผมผมทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมต้องบอก เหนียวจนไม่ร่วงแล้วผมก็เครียดเลยเพราะว่าผมเอาไว้เยอะ
ก็ยายต้นสิบปีนี่เห็นไว้ไว้กี่ไว้กี่ลูกครับเนี่ย
เอาไว้เจ็ดสิบห้าแปดสิบครับ
อุ้ยต้นสิบปีไว้เจ็ดสิบห้าแปดสิบ
ปีที่แล้วออกสิบลูกนะครับ
อ๋อปีนี้เหรอไอ้ต้นเนี้ย
ครับปีที่แล้วออกออกนี่ผมไม่ได้แต่งดอกนะครับเพราะมันออกดอกแค่นั้นแล้วผมก็เอาไว้ได้แค่นั้น
ไว้สิบลูกเลย
ไว้ได้แค่สิบลูกแต่ปีนี้ ผมว่าดอกมันไม่ต่ำกว่าหมื่นดอกอะฮะผมสอยทิ้งสามรอบนะครับ
โอ้ เหรอครับ นี่นี่ยังเหลือเจ็ดสิบลูกนะ
ผมสอยทิ้งสามรอบนะฮะ อาจารย์ต้องเห็น เห็นภาพที่มันดอกออกนี่แต่โคนยันปลายครับ
โอ้โห
แล้วผมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไอ้เร่งดอกอะไรเลยฮะใช้เวิลด์แพลนท์ฉีดที่โค้ชผมแนะนำผมก็ฉีด
โอเค ตาม step เราเลย
ตาม step เลยครับ
ก็หมายความว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นคนทำสวนคนเดียวไม่ได้จ้างเขาเลย
ไอ้เรื่องการพ่นยาเนี่ยเป็นของหน้าที่ผมเลยผมให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้
อ๋อ
ผมจะให้จ้างคนงานก็ต่อเมื่อก็คือการโยง การแต่งกิ่งที่มันต้นสูงแต่ถ้าพ่นเนี่ยผมจะพ่นเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
อ๋อ สิ แล้วมีวิธีการพ่นที่แตกต่างเขาอย่างนั้น
แตกต่างครับ
ต้นมันตั้งสี่สิบปีมันต้นใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ยครับพ่นยังไง
หลักการง่ายๆครับก็คือใบทุเรียนเนี่ยปากใบเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ข้างปากใบบนเนี่ยมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็พ่นจากข้างล่างครับขึ้นไปให้มันโดนปากใบข้างล่าง
อืม
มันก็รับ อะมิโนไคโตซานผม
ไม่ใช่แล้วมันสูงตั้งโอ้โหเป็นหลายสิบเมตรเนี่ย
อ๋อปั๊มผมทำงานถึงครับ
อ๋อเหรอครับ
ผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องการพ่นยามากผมจะไม่จ้างคนพ่น
อืม
ยกเว้นว่าวันไหนที่ผมติดธุระสำคัญแล้วเข้ารอบมันจริงๆ
เออ
ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับพี่เล็กครับมาพูดกันนิดนึงว่าพี่เล็กให้ความสำคัญกับการปฏิบัติที่ดีงามแล้ว ในเรื่องต้นทุนล่ะครับพี่เล็ก
ต้น
คือทุเรียนเนี่ยเวลาเขาปลูกเขาสมัยก่อนเขาบอกว่าต้นทุนมัน สูงมาก
ครับ
พี่เล็กเข้ามาปีหกห้าเห็นสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยและเป็นยังไงครับมันต้นทุนมันเป็นยังไง
ก็ต้นทุนในปีแรกที่ผมทำเนี่ยผมหมด กับ เรื่องของคู่หูเนี่ยฮะหมดไปแค่สิบกว่าชุดเองครับสิบกว่าขวด แต่ผมสามารถทำผลิตผลได้ถึงห้าตัน ในจำนวนของต้นทุเรียนผมยี่สิบแปดต้น นะฮะ
อ๋อครับ
ปีนี้ผมเอาจริงเอาจังมากขึ้นเพราะผมเพิ่มผลผลิตมากขึ้นแล้วก็ผมผมทำมาตั้งแต่ตอนหลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จ
ครับ
ไม่ได้เริ่มเหมือนเดือนกันยาเหมือนปีก่อนหน้านั้นผมเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วพฤษภามิถุนา
ลูกหล่นลูกเก็บปุ๊บ
ลูกเก็บปุ๊บดึงลากกระชากใบพ่นทุกอาทิตย์ครับ
แล้วก็แนะนำคุณเล็กเขาเอาหญิงเกษตรเข้ามาด้วยร่วมด้วยครับ
เอ้า ที่นี่ใช้หญิงเกษตรได้เหรอครับ
ใช่ครับปีนี้เอาหญิงเกษตรเข้ามาร่วมปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้เอามาร่วม
ใช่ฮะ สิ่ง สิ่ง มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับหญิงเกษตรที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ไปซึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ผมไม่มีความชำนาญเรื่องทุเรียนกับอะไรมาก่อนหน้านี้แต่ผมไปดูสวนอื่นมันแตกต่างจากผมตรงที่ผมใช้หญิงเกษตรหลังจากการที่ปีนี้ผมมีหลักการว่าผมจะถอยเคมี ลงมาเรื่อยๆ เพราะผมตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมใช้เคมีกับอินทรีย์เนี่ยในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
อ๋อเท่าเท่า
ปรากฏว่าทุเรียนผมเกิดโรค
มันโรคอะไรครับที่มัน
เป็นโรคท็อปอะครับ
อ๋อ
ที่ต้นอะเยอะมากเลย
ครับ
ผมก็เลยเริ่มจับอาการดูว่าเมื่อไหร่ที่ผมให้ปุ๋ยเข้าไปเนี่ยทุเรียนจะเริ่มเริ่มเป็นโรคมากขึ้นผมก็เลยถอยครับลดปุ๋ยเคมีลงแล้วเพิ่มอินทรีย์ขึ้นไปครับ
ลดปริมาณ
อ๋อก็หมายความว่าจากหนึ่งต่อหนึ่งก็เป็น
สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่ง
สามต่อหนึ่ง
อ๋อปุ๋ยอินทรีย์เป็นสามละ
ครับผม
เคมียังลดลงลดลงลดลงเรื่อยอ๋อ
ลดลงลดลงไปเรื่อยๆครับ ต้นทุนผมก็จะลดลงอีก
ครับ
แต่ต้นทุนสำคัญที่สุดก็คือต้นทุนนี้ผมไม่ต้องไปซื้อยารักษาท็อป
อืม
ไอ้นี่คือต้นทุนที่ที่มหาศาลครับถามว่าเพราะอะไรถ้าหากว่าเรารักษาไม่ได้หมายความว่าต้นนั้นต้องตาย
อืมฮึ
นั่นคือความสูญเสียของเรา
ครับ
นะฮะการลดต้นทุนได้ก็คือกำไรเพราะฉะนั้นแล้วผมลดเคมีแต่ผมเพิ่ม อินทรีย์ของของ WorldPlant เราเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นผมยั่งยืน
อือฮึ
ผมมีหลักการง่ายๆครับในการที่จะทำสวนของผมก็คือเพิ่มผลผลิต
อือฮึ
ลดรายจ่าย และทุเรียนผมจะต้องยั่งยืน
ครับ
เวิลด์แพลนท์ตอบโจทย์ผมมากในเรื่องนี้
โอ้โหพี่เล็กมี inner อะไรเขาเรียก inner นะครับมีพลังกระตือรือร้นในการทำสวนเจอสามเกลอแล้วก็ มีความสุขใจมากอ่ะเหมือนอยากจะถ่ายทอดให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรว่าสิ่งนี้เป็นที่เรียกกันว่าคนไม่เคยทำแต่พอมาเจอของดีเข้าพลังใจมันมหาศาลมากนะครับ
สำสำเร็จเกินคาดเลยครับ
มันมีอยู่สองส่วนที่ผมรู้สึกผมโชคดี
ครับ
ส่วนสำคัญที่หนึ่งก็คือว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี
ครับ
ส่วนที่สองก็คือโค้ชดี
นั่นแน่ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาที่ดีครับ
ครับ
เพราะว่าสองปีสามปีที่รู้จักกันมาไม่ทิ้งผมเลย
โอ้
มีอะไรแนะนำเอ้ยมันอย่างนี้นะพี่นะอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้ปรับตรงนู้นปรับตรงนี้และสิ่งที่ผมได้มาจากคำแนะนำของโค้ชก็คือ ทุเรียนผม perfect ในมุมของผมนะจากคนที่มีไม่มีประสบการณ์แต่พอเราไปเดินดูของคนอื่นเราก็ยังกล้าพูดดีของเราก็ยัง perfect อยู่
อื โอ้โหนี่ยิ่งฟังครับก็ยิ่งเพลินคำว่าเพลินนี่คือเพลินใจที่รู้ว่าผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับทำให้พี่นะครับซึ่งเข้ามารับมรดกและสืบทอดต่อมรดกอันนี้ซึ่งเป็นคุณสมบัติของแผ่นดินนะครับในการที่จะทำให้แผ่นดินนี้มีความสมบูรณ์พูนสุขนะครับและพี่เล็กครับ
ครับ
ปีนี้พี่เล็กบอกไปแล้วว่าใช้เต็มที่
ครับ
ทั้งหญิงเกษตรและคู่หูมหัศจรรย์
ครับ
พี่เล็กมองแล้วนี่ ปีนี้พี่เล็กจะฟันเท่าไหร่ครับ
เอ่อก็ต้องขออนุญาตยิ้มไว้รอนะครับด้วยราคาที่กำลังจะจะในระดับนี้แล้วผมสามารถทำให้ทำให้ทุเรียนผมเป็นทรงเบอร์ เอ บี ได้
อ๋อเหรอฮะ
เป็น เอ บี เยอะครับผมดูอัตราแล้วมัน เอ บี ผมระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมตั้งเป้าไว้ที่สิบตันในผลผลิตทุเรียนผมแค่ยี่สิบแปดต้นเนี่ยผมตั้งเป้าไว้สิบตันแล้วมีโอกาสได้สูงครับ
เอ
และเป็นเบอร์ เอบี
๊
จากจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยฮะทุเรียนมันกลมมันบ้องอย่างที่อาจารย์เห็นเนี่ยครับ
เออสวยมากเลยอ่ะ
มันเป็นทรงเอบีเนี่ยมันจะทำให้ผมได้ราคาสูงเพราะฉะนั้นแล้วสิบตันไม่เกินไม่ใช่เรื่องเหลวไหล
เปลือกบาง น้ำดีครับ
สำหรับทุเรียนยี่สิบแปดต้นของผมเป็นไปได้สูงมากครับ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
เพราะพี่เล็กมีการบันทึกมีการจด
ผมจด จดไว้หมดครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างจดไว้หมด
ถือว่า ครับ
ผมใช้ WorldPlant เท่าไหร่ใช้ปุ๋ยเท่าไหร่กี่ตันกี่ขวดยาเคมีเท่าไหร่ผมจดไว้หมดครับ
สิบตันนี่ต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ผมใช้ WorldPlant ไปทั้งหมด ประมาณสามสิบชุดสามสิบ สามสิบขวด
ครับ
ครับ
หญิงเกษตรไป
หญิงเกษตรด้วยประมาณประมาณสองตัน
สองตัน
สองตัน
ครับ
จะเน้นหญิงเกษตรเยอะปีนี้ครับ
ครับ
นี่ครับมาดูนะครับว่าต้นทุนนะครับหญิงเกษตรสองตันนะครับคู่หูสามสิบชุด
ครับ
แล้วที่เห็นนี่คือ ความสุขที่พี่เล็กนะครับ เรียกว่ามีหัวใจอยากจะกระเทือนหัวใจเกษตรกรทั่วไทย ว่านี่คือพลังใจนะครับในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็เพื่อเกษตรกรไทยนั้นนะครับมีความสุขแบบยั่งยืนพี่เล็กเนี่ยนะครับยืนอยู่ใกล้ได้เห็นถึงพลังอันมหาศาลในการที่จะถ่ายทอดความรู้ที่ได้เป็นแก่นสารนะครับในระยะเวลาอันสั้นแต่ครับตอนนี้มันเป็นระยะเวลาอันยาวแล้วสำหรับพี่เล็กเพราะว่ามองเห็นแต่ละปีแต่ละปีเพิ่มผลผลิตไป
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นความสุขจริงนะครับ
ครับ
ในฐานะที่ปรึกษาครับบอกเพื่อนพ้องพี่น้องนักการเกษตรว่าไม่ว่ามือใหม่มือเก่ามือดั้งเดิมหรือมือที่เพิ่งรู้จักเคยกินมาก่อนวันนี้มาเป็นเจ้าของสวนแล้วมันยังไงครับ
ครับตอนนี้ก็คุยกับคุณเล็กตลอดนะครับว่า
ครับ
ถ้าประสบความสำเร็จเราก็จะแบ่งปัน การแบ่งปันของเราคือเราอยากจะให้ชาวสวนเนี่ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วทุเรียนเรายั่งยืนครับให้อยู่ถึงลูกถึงหลานเรา ครับแล้วเป้าหมายอ่ะก็คือ
อืม
ทุกสวนเขาจะมีมีหนี้มีสินเนาะ
ครับ
ก็คือมีความฝัน แต่วันนี้คุณคุณเล็ก เขาสร้างฝันได้แล้วครับ
อื
กับ WorldPlant สามเกลอเรา
โอ้โห
ครับผมผมก็ภูมิใจนะครับ
ครับ ภูมิใจสิครับ
ภูมิใจครับ
ระหว่างที่ผมพูดคุยนี่นะครับผมมีความภูมิใจแทนพี่เล็กเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ไม่เห็นอะไรที่เป็นความ พลังมหาศาลในความพลั่งพลูของนักการเกษตรนะครับที่เข้ามาทำจากสวนมรดกและยังรักษามรดกนี้สืบต่อไปครับยาวนานพี่เล็กครับช่วยบอกการสืบต่อของเราว่าควรจะสืบต่อด้วยวิธีแบบเราหรืออย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ครับ วันที่ผม เริ่มเข้าสู่การที่เป็นเกษตรกรที่ต้องรับช่วงต่อจากคุณพ่อที่เสียชีวิตไปนี่นะฮะ ผมรู้สึกว่าผมเคว้งคว้าง เพราะผมไม่รู้จักอะไรกับทุเรียนเลย แต่ด้วยความบังเอิญครับ ผมใช้คำว่ามหัศจรรย์แล้วกันที่ได้บังเอิญได้เจอกับกับโค้ชผมเนี่ยโค้ชคมของผมเนี่ยก่อนหน้านี้ด้วยความบังเอิญ แล้วได้มีโอกาสมาพูดคุยกัน ผมมีอยู่สามเรื่องที่เรียกว่ามหัศจรรย์มากๆที่จะต้องเกิดขึ้นกับผมจนทำให้ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจกับการที่เป็นเกษตรกรของผมก็คือว่าหนึ่ง ผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ดีคือ WorldPlant สองผมได้รู้จักกับโค้ชที่ดี คือโค้ชคมของผมและสิ่งที่สามสำคัญมากครับอาจารย์ครับโค้ชครับ คือการเปิดใจ ที่จะเรียนรู้ ทดลองทดสอบ ลองตั้งเป้าหมายอย่างที่ผมทำนี่ฮะผมไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลยเพราะผมมั่นใจว่าของดีอยู่แล้วโค้ชดีอยู่แล้วสำคัญว่าตัวเรานี่ครับจะเปิดใจ และกล้าพอที่จะเรียนรู้และพิสูจน์และฟังคำแนะนำเพราะคำว่าทุเรียนเรียนทุกวันครับ
โอ้โหครับ
ต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากประสบความสำเร็จอย่างผมขออนุญาตใช้คำว่าอย่างผมนะครับเพราะวันนี้ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วกับการเข้ามาสู่วงการของทุเรียนแค่สองปี
ครับ
ผมทำได้ขนาดนี้นี่คือชัยชนะของผมและผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ก็จะสามารถได้รับชัยชนะแบบเดียวกับผมเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเรามีโค้ชที่ดีสำคัญคือตัวท่านเองครับว่าท่านพร้อมที่จะเปิดใจที่จะเรียนรู้เรากับผมกับโค้ชกับผลิตภัณฑ์ WorldPlant หรือไม่มีแค่นี้ครับเคล็ดลับความสำเร็จสามอย่างครับ
โอ้โหครับเปิดใจเรียนรู้กับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพอันจะช่วยให้เกษตรกรทั่วไทยครับลืมตาอ้าปากแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆของต้นทุเรียนหรือพืชพันธุ์ต่างๆนะครับรวมทุกพืชพันธุ์เลยให้มีความสุขนะครับกับการอยู่ในสวนอย่างที่เรียกกันว่าพลังแห่งความกระตือรือร้นด้านการเกษตรวันนี้เต็มเปี่ยมกับพี่เล็กนะครับและท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์วันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะมาดูกันว่าพลังกระตือรือร้นของเกษตรกรไทยเป็นอย่างไรกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้